Hello everyone my name is พรชนกปุรสศิลป์ I'm Sterling in p a มฟาสลัดอีก add อนุบาลร้อยอีกท Unit 3, h r e ทที่สาม Unit 3, h r e ทที่สาม Healthy habit กิจวัตรเพื่อสุขภาพที่ดี What are the children in picture one do i n g เด็กๆในภาพที่หนึ่งกำลังทำอะไร h o w m a n y children are the in the swimming pool มีเด็กๆจำนวนเท่าไหร่ในสระว่ายน้ำ There are the children in pictures tree ดูอีเด็กๆในภาพที่สามกำลังทำอะไร What kind of f o o d are there on the table มีผลไม้ชนิดอะไรบนโต๊ะ Are the children in pictures four family เด็กๆในภาพที่สี่รู้สึกสบายดีไหม g ก t องุ่น Watermelon แตงโมแฮมแฮมสวีทหวานทั่วขนมปังปิ้ง ซีเรียลทันยาเพื่อโรลลี่ป๊อปลูกโอมคุกกี้ขนมคุกกี้ทอดเศษไส้กรอข้อดอกข้อดอกพิซซ่าพิซซ่าสลัดสลัดแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลฟีดปลาไลค์ข้าวโค้กโค้กวอเตอร์น้ำแฮนดี่ลูกกวาดเบคขนมปลาช็อกโกแลตช็อกโกแลตเฮลตี้สุขภาพดีอันเฮลตี้สุขภาพไม่ดี food is g o ดฟอร์มี ผลไม้ดีต่อฉันไออิตอิต every day ฉันกินมันทุกๆวันชอ็อกโกแลตอิต not go for me ช็อกโกแลตไม่ดีต่อฉันไอโดนอิตอิตฉันไม่กินมันเอไขมิลนมจูน้ำผลไม้ออเรนจูน้ำส้มฟู้ดสลัดสลัดผลไม้แซนด์วิชแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ออเรนจ์ส้มโทเมโทมะเขือเทศชิคเก้นไก่ไอศครีมไอศครีมเค้กเค้กแครอทแครอทลันบ็อกก่อนอาหารการวัน w have you got for lunch? คุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยง I have got a sandwich. ฉันทานแซนด์วิช Have you got a n d food คุณมีผลไม้ไหม Yes I have got some water. ฉันมีแตงโม w have you got to d o i n g คุณมีเครื่องดิ่มอะไร I have got ซัมวอเตอร์ฉันมีน้ำเปล่าฟุซซาาสลับผลไม้อินกรนส่วนผสมเตสป,ปีทำลาตำหลับเฟอรครั้งแรกเน็กต่อหนาฮัทลาเดนแล้ว <c oughs> หลังจากนั้นเดนเวนเมื่อแฟมิลีให้สุดเ h อ g เกลอิ eat, a แอนด์ออร์เรนเชิร์ดอิ n เพย์อิงอ e ะคอมพิวเตอร์เกมเด็กผู้หญิงในช,ชุดเสื้อสีส้มกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ดูเอ็กซ์เซส ออกกำลังกายเทคอาชาวเวอร์อาบน้ำด้วยฝักบัวเคลียร์ชีสทำความสะอาดฟันแปรงฟังเนเฮสเอ็ดปวดหัวทูดเอ็ดปวดฟันสโอมาเอ็ดปวดท้องโซโทเจ็บคอโคลนเป็นหวัดหนาววอสลองวิฟโรเบิร์ตโรเบิร์ตผิดปกติอะไร he has got a head a c เขาปวดศีรษะ I have a toothache ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist คุณควรไปพบหมอฟัน I have ก I have a cold ฉันเป็นหวัด I have a toothache ฉันปวดฟัน I have a headache ฉันปวดศีรษะ I have a sore throat ฉันปวดท้อง I have a sore throat ฉันเจ็บคอ I You should have a hot drink คุณควรดื่มน้ำร้อน You should exercise คุณควรออกกาลงกาย You should eat anything and you should go to see the dentist คุไม่ควรกินอะไรแล้วคุควรพบทันตแพทย์ You should eat sweet คุณไม่ควรกินของหวาน You should go to bed คุณควรเข้านอน I have a toothache to ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist คุณควรไปพบทันตแพทย์ You should eat anything คุณไม่ควรกินอะไร What's wrong with you Joe? Joe ม oh, oh, ีอะไรผิดปกติหรือ I have a headache ฉันปวดศีรษะ You should go to bed คุณควรก็เข้านอน How are you คุณสบายดีไหม Oh, what's wrong? Oh มีอะไรผิดปกติ Don't eat anything then go to see the dentist อยากกินอะไรหลังจากนั้นไปพบหมอ Do you always clean your teeth a t e meal? คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารเสมอหรือไม่ You should clean your teeth a t e meal. คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหาร That a good idea. นะ่าเป็นความคิดที่ดี Yes, you are right. Like. คุณใช่คุณทำถูกต้องแล้ว I have a toothache. ฉันปวดฟัน I'm not well. ฉันไม่สบาย I No, I don't. หน่อยดอนไม่ฉันไม่ได้ทำดูยูไลพิซ่าคุณชอบพิซ่าใช่ไหมดูยูไลดูเอ็กซ์ไซส์คุณชอบออกกำลังกายใช่ไหม It is difficult or easy for you. มันยากหรือมันง่ายสำหรับคุณ c can you run fast คุณสามารถวิ่งได้เร็วไหม What is your favorite sport? กีฬาอะไรที่คุณโปรดปาน Do you eat breakfast? คุณทำ คุณคุณรับประทานอาหารเช้าไหมดูยูอีทอ่ะเรฟเอาไทับรลคุณกินผักมากไหมดูย you ูคลีนยูทรีตอ่ะตุมิลคุณทำความสะอาดฝาดหลังมื้ออาหารใช่ไหมดูยูเอเจซส์คุณออกกำลังกายใช่ไหม you like water? ดูยูไลด์ดริงก์อิงวอเตอร์คุณดื่มคุณชอบดื่มน้ำใช่ไหมดูยูสลีฟเอ็กซ์เขาอัดเอส ไท์คุณนอนหลับแป็ชั่วโมงต่อคืนใช่ไหมดูยูวอ a อ c h a อ o ฟทีวีคุณดูทีวีมากไหมดูยูเก็ t ค o l ออฟเทนคุณเป็นหวัดบ่อยไหมดูยูอีเ s น a กวิตามินมิ i ค k คุณกินขนมระหว่างมื้ออาหารไหมดูยูอ a ทเค้กแอนช็อกโกแลตคณ กินเค้กแล้ช็อกโกแลตหมายเอาเวสท์มันเสมอแล้วเปอร์เซ็นต์เอวโกช้อปปิ้งอัตวิชันไปซื้อของสมันเสมอหลังจากเงานยูเชลีปกติ90%เปอร์เซ็นต์นอร์มัลลีเจนารลีโทนฟธายแปมดา80ฟนบ่อยบ่อยเจสิบเปซัมาบางครั้ง50%าสเปอร์เซ็นตออคเชนอลลีทเเ็นข้างข้าวส0มสเอนต์ซดดอนนนะครับเแฮเลีแฮลียถ้าจะไม่เคย5%เปอนเวอร์ไม่เคยสเปอร์เซ็นต์ดูย ฝุดคนณกินผลไม้มากไหมดูยูวอร์ดอะเพซิเนียยูเฮาคุณเดินไปสถา,านที่ต่างๆใกล้บ้านของคุณใช่ไหมดูยูไลดูอิงเอซซ์คุณชอบดอกกลังกายไหมดูยูสลีปออฟครับไนท์เอ็กเขาแอดไนท์คุณนอนผ่าชั่วโมงต่อคืนใช่ไหมดูยูเทคอาเชาว์อีสมอร์นิ่งคุณอาบน้ำด้วยฝักบัวในตอนเช้าใช่ไหมดูยูเคนยูทรดเอวีไนท์คุณแปรงฟันของคุณทุกคืนใช่ไหม Do you drink cola? คุณดื่มโคลาใช่ไหม Do you watch a lot of vegetables? คุณชอบดอูคุณชอบดูทีวีมากไหม Do you play a lot of computer games? คุณเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากใช่ไหม That i s go yes? Yeah, does no? It doesn't. Does she go yes? Yeah, she does no. She doesn't. Does he go yes? Yeah, he does no. He doesn't. Do you go yes? I do. No, I. No, I no, don't. No. do I go? Yes, you do. No, they don't. Do they go? Yes, they do. No, they don't. Do we go? Yes, we do. No, they don't. How many? How do you sleep at night? ตอนกลางคืนคุณนอนกี่ชั่วโมง What time do you go to bed? คุณนอนเวลาเท่าไหร่ Name three kind of drink. คุณดื่มเครื่องดื่ม3ชนิด Name four kind of v e g ช t a b l e ชื่อผักสิชนิดคุณ what do you have for lunch คุณรับประทานอาหารเที่ยงอะไร what food can you eat every day คุณสามารถกินอาหารอะไรทุกๆวัน name to cry o f h u n t e food เชื่ออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพสังชนิดอาหารขยะ name to cry o f ั hunter food เชื่ออาหารเพื่อสุขภาพสามชนิด What exercise do you do คุณออกกำลังกายแบบใด What do you have for dinner คุณรับประทานอาหารเย็นอะไร What do you like to drink คุณชอบดืด่มอะไร What sport do you play คนเล่นก,กีฬาอะไร What do you have f o b r e a k f a คุณรับประทานอาหารอะไร Bye bye